ท่านเชคซานูซีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาบอกว่าบัลลายากูนุชักซุมุมินันแต่ว่าแต่ถ้าว่าคนคนหนึ่งนี่ยังไม่ได้เป็นมุมินคนพี่น้องไอ้มุมินันกามิลาเนาะที่สมบูรณ์เนี่ยฮัตตายะลามากุลละอากีดะเตนมินฮาซิฮิลคัมซีนบิดาลีลิฮะแกบอกว่ามุมินนี่ยังไม่ได้เป็นคนมุมินันจนกระทั่งเขาจะต้องเรียนรู้เข้าใจถึงห้าสิบอากีดะห์พร้อมด้วยหลักฐานห้าสิบอากีดะห์ในทัศนะของเชคซานูซีพี่น้องก็คือซิฟัตวาญิบยี่สิบของอัลลอฮ์นันโนมุสตาฮินยี่สิบฮารุตหนึ่งสี่สิบเอ็ดซิฟัตวาญิบรอซูลสี่มุสตาฮินสี่เป็นแปดฮารุสหนึ่งเป็นเก้ารวมกันแล้วห้าสิบอากีดะห์พร้อมกับดาลีลหลักฐานแล้วแกบอกว่าวะตะกดีมุฮาซัลอินเนี่ยฟารดนการเรียนอินมูวิชาอุซูลุดดีนนี้เป็นฟัดดูวาญิบจะต้องเอาก่อนเพราะว่าอินมูนี้เป็นอาซาซันยัมบานีอะลัยฮิกอยรุฮูเพราะเป็นวิชาที่ว่าเรียนรู้เข้าใจแล้วพี่น้องเป็นอาซาสเป็นฐานเป็นคานวิชานี่คือมันเป็นรากฐานแล้วแกบอกว่าฟาลายาเซียฮุลฮุกมุบิวูดูอิชักเซนเขาจะไม่ฮุกมว่าน้ำละหมาดคนคนหนึ่งซอนั่นพี่น้องฮุกมว่าอาบน้ำละหมาดไม่ซอเอาซอลาติฮีละหมาดไม่ซออิลลาอิซากานาอาลิมันบิฮาซิฮิลอากอเอดเอายาซิมัมบิฮาที่จะซอวูดูจะซอละหมาดแกว่าองเข้าใจยึดมันห้าสิบอากีดะห์นี้ให้สมบูรณ์ครบถ้วนว่าด้วยเรื่องสิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรดาสิฟัตของรอซูลและบรรดาอัสซัมอียาตสิ่งที่รอซูลได้นำมาบอก